ประนมหัตถ์นมัสการนาประสานเนื้อกล้าวไหว้คุณพระคุณเจ้า เป็นมงคลชัยไหว้พระพุทธเลิศล้ำจะไหว้พระธรรมเลิศลาไหว้สาวกองค์สัมมา พระสงฆ์ทั่วไปไหว้พระอินทร์พระพรหมไหว้พระยม พระการไหว้อิศวรเหนืออาจขุนไกรลาศสิงขอนไหว้นารายณ์สี่กร ที่ท่านเป็นใหญ่ไหว้ฤาษีโคดมก็ลูกประนมไหว้ทั่วคุณพระฤาษีตาวัว ฤาษีตาไฟพระฤาษีกระยโกฏอันรุ่งโรจน์เรืองเวทอีกคุณครูพระพิฆเนศพระพิฆนายครูปัด สวาทครูอัด สวาทอีกทั้งครูอากาศครูอักขระอักษรไทยไหว้ครุณมารดาที่เมตตาปกเกตอีกคุณครูนักเทศทุกๆองค์ไปนะครูพักรักจำครูพำครูสอนให้เชี่ยวชาญเชิงก่อนอย่าได้ขาดหายนะองค์เทพทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินผืนฟ้าเอ๋ยจงเสด็จลงมา ว่าอวยพรชัย ว่าอวยพรชัยนะขอเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขอเชิญนะพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายนะขอเชิญนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขอเชิญแม่พระคงคามาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายนี้มาเป็นลมปากนะขอเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวาลนะขอเชิญพระการเป็นกล่องดวงใจ